คือก่อนหน้านี้ครับที่เจ้าของเปิดไป สองหมื่นเนี่ยเจ้าของลดลงเหลือ หมื่นแปดพันถ้วนๆเท่านั้นนะครับสำหรับอัลติสคันนี้ย้ำก่อนนะ หมื่นแปดพันถ้วนๆ มาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Toyota Altis นะครับก็ถามกันเยอะนะก่อนหน้านี้นะครับมีคนสนใจเยอะมากๆนะครับแต่ว่าผมน่ะไม่ชัวร์เรื่องเอกสารนะครับก็ไม่สามารถตอบได้และที่สำคัญนะครับก็ติดต่อเจ้าของยากมากนะครับเนี่ยจนมาเจอกับเจ้าของเขาอีกทีหนึ่งนะครับที่สำคัญอ่ะผมลืมบอกไปทีเด็ดคือก่อนหน้านี้ครับที่เจ้าของเปิดไป สองหมื่นเนี่ยเจ้าของลดลงเหลือ หมื่นแปดพันถ้วนๆเท่านั้นนะครับสำหรับอัลติสคันนี้ย้ำก่อนนะ หมื่นแปดพันถ้วนๆสภาพนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมบ้างนะครับเอาคร่าวๆก่อนนะครับว่าราคาเนี่ยเหลือแค่ หมื่นแปดพัน จากราคา สองหมื่น ส่วนเรื่องเอกสารนะครับก็ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็มีการเปลี่ยนเครื่องลงเล่มมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็น สี่ อี นะครับก็คือเอาง่ายๆเป็นเครื่องของ สามหกพันหก แทนที่เครื่องเดิมนะครับประมาณนั้นแล้วก็เอกสารอื่นๆนะครับภาษีภาษีเนี่ยครับมันก็มีขาดเกินนะครับหนึ่งปีเท่านั้นนะครับเราก็ใบวิศวกรเกี่ยวกับเรื่องการติดแก๊สนะครับตรงนี้เราต้องไปขอแล้วผมเช็คมาให้แล้วนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็เป็นอีกหนึ่งค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็มีภาษีอีกหนึ่งปีประมาณนั้นนะครับสำหรับอัลติสคันนี้จากที่เดินดูนะครับตอนนี้เนี่ยภายนอกนะครับยังเดิมๆอยู่นะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีบุบหนักชนใหญ่หรือมีตำหนิใดๆเพิ่มเติมนะครับแม็กยางยังคงเหมือนเดิมนะครับรอยบุบตัวรถไม่มีนะครับจากที่ผมดูนะครับยังเป็นของเดิมตั้งแต่รีวิววันนั้นเลยนะครับเนี่ย สภาพก็จะประมาณนี้นะสำหรับภายนอกแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวเต็มนะครับก็ดูได้จากคลิปนี้เลยละกันนี่ประมาณนี้นะครับภายนอกเอาจริงก็ถือว่าไม่แย่นะครับบนงบประมาณแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะหมื่นปลายๆจริงๆผมอยากต่อให้เหลือหมื่นห้าด้วยซ้ำอะถ้าถามใจผมจริงๆนะสำหรับคันนี้แต่เจ้าของก็คือแม็กมาแล้วนะครับหมื่นแปดถ้าถามผมเอาแค่ body กับเครื่องก็คุ้มแล้วนะครับราคาเท่านี้นะฮะภายในนะครับ นี่ครับภายในก็จะประมาณนี้ นี่ครับก็มีการใส่เป็นตัวกระจกไฟฟ้ามานะครับแทนที่มือหมุนเบาะนะครับสภาพตามนี้คือจริงๆภายในรถคันนี้ไม่ได้แย่นะฮะเนี่ย เบาะไม่ได้มีขาดและดูสะอาดด้วยซ้ำนะครับแผงประตูคอนโซลต่างๆนะครับที่สำคัญคันนี้เนี่ยแอร์เย็นแอร์หนาวจะจัดเลยนะครับจากที่ลองขับคลิปที่แล้วนะแต่คลิปนี้ผมยังไม่ชัวร์ว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเนี่ยจากเบื้องต้นนะครับภายในก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ ไม่ขาดไม่ผุนะครับนี่ประมาณนี้นะเบาะที่นั่งห้องโดยสารด้านหลังไม่แย่นะครับก็ตามนั้นนะบนราคา หมื่นแปดพัน นะครับภายนอกก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ภายในประมาณนี้ทางด้านห้องเครื่องนะครับนี่ฮะเครื่องก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนมาใหม่เนาะเป็น สี่ อี ไปนะครับ นี่ฮะเป็นเครื่องสามห่วงเนาะ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ซุ้มซอกนะครับของคันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ไม่มีตัดผุเชื่อมแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าค่อนข้างพร้อมในระดับหนึ่งแต่ก็โทรมนะครับ ตามอายุการใช้งานของเขา แต่มันไม่ได้ผุนะนี่คือมันโทรมเพราะเก่าเฉยๆนะครับ พวกสายพานอะไรพวกนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เครื่องไม่ไอไม่ควันนะครับสำหรับคันนี้น้ำไม่ดันอีกต่างหากนะครับ แล้วก็แอบเห็นหล่อเย็นไปด้วยนะ <laughs> ประมาณนึงแล้วเขามีหล่อเย็นใส่ไว้นี่ครับ พวกหัวฉีดแก๊สนะครับ ประมาณนี้ก็ไม่มีกลิ่นแก๊สออกเลยนะครับ ต้องบอกว่าทำมาค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับอัลติสคันนี้นะที่เปลี่ยนเครื่องติดแก๊สมานะครับนี่ ตามนี้นะครับห้องเครื่องโอเคฮะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจากที่ผมสอบถามเจ้าของเนี่ยคือตั้งแต่มารีวิวเนี่ยคือเจ้าของเขาไม่ได้ขับเลยนะครับ ก็จอดนิ่งๆอยู่ที่ทำงานอะไรเงี้ยนะครับจากที่ขับอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ มันก็ ไม่ได้มีความต่างอะไรใดๆนะฮะมันก็ยังขับเหมือนเดิมปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับกำลังเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยรวมไปถึงเบรกนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็เปลี่ยนตามรอบนิ่มๆทุกเกียร์ไม่มีกระชากนะครับ แล้วก็ไม่มี delay ที่สำคัญนะครับตัว Overdrive ก็ใช้ได้นะครับ ก็คือไม่มีปัญหาเพราะครั้งที่แล้วตอนที่ผมขับเนี่ย ตัว Overdrive ผมไม่ได้ลองนะฮะก็มีคนถามอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าตัว Overdrive ใช้ได้ไหมนะครับ ก็ลืมนะฮะก็เลยมาลองนะตอนนี้นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับตัว Overdrive ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับอัลติสคันนี้นะที่เปลี่ยนเครื่องมาเป็นตัวสามห่วงพันหกนะฮะคือผมมองว่า ใครที่แบบมีงบเท่าเนี้ยแล้วยิ่งสำคัญอ่ะตอนนี้คือราคาเจ้าของปรับมาเหลือแค่หมื่นแปดเท่านั้นเนี่ยผมมองว่า สำหรับงบเท่านี้นะใครที่คิดจะซื้อรถเก๋งแบบไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องผ่อนอะไรเงี้ยเอาไปใช้งานเนาะผมมองว่าซื้อได้แน่ๆนะครับคุ้มแน่ๆนะครับแต่อาจจะต้องไปดูเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรน้ำนะครับหม้อน้ำอะไรเงี้ยนะครับพวกระบบน้ำต่างๆเพราะว่าตอนที่ผมรีวิวครั้งนั้นเนี่ยผมก็ขับอยู่นานพอสมควรนะครับพอเอารถไปจอดเนี่ยปรากฏว่าน้ำนะครับที่หม้อน้ำเนี่ยมันหายไปประมาณนึงอยู่นะครับก็เป็นข้อนิ้วเลยเหมือนกันนะครับดังนั้นใครที่จะซื้อไปนะครับก็ดูแลเรื่องน้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าส่วนอื่นๆนะครับสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าตามงบนะฮะหมื่นแปดส่วนตัวผมมองว่านะครับงบประมาณเท่านี้นะก็ซื้อได้นะครับด้วยความที่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่ไอไม่ควันเครื่องยนต์ยังดีอยู่นะครับเกียร์ เบรกต่างๆก็โอเคครับในงบประมาณเท่านี้นะครับก็อยู่ที่พิจารณากันอีกทีนึงนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกับคลิปนี้ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ